ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้องมาตั้งแคมป์ ไอ้ใต้เห็ดอีกพี่น้องมื้อนี้ ครับพูดอะ วาบวาบพี่น้องมาตั้งแคมป์ครับมาเบิ่งบรรยากาศ การตั้งแคมป์ใต้เห็ดนั้น นี่เพิ่นได้มาเลยพี่น้องนี่พูดอะ เห็ดละโงกบานพี่น้องเพิ่นเอามาลวกไว้ ดังไฟลวกไว้พี่น้องเพิ่นจูมไข่เพิ่นก็กองอยู่พี่น้อง พูดอะ
วิถีบ้านเฮา
วิถีชีวิตชนบทพี่น้อง ขึ้นโคกหาเห็ด มาไต่มาซองน้ำกันพี่น้องมื้อนี้จังได๋ก็รุ่นน้ำกันพี่น้อง
800กว่าคนแล้ว
เพิ่นมาฮอดแต่หัวค่ำเพิ่นก็มาหาเพิ่นก็ได้แน่แล้ว ครับพี่น้อง นั่งเตรียมไฟใส่หัวพอมอแค่แม่แล้วพุ่นพี่น้องหุ่นพ่อแง่นั่นปาน ยังพุ่นน่ะเสียเหลี่ยมมาบมาบนี่พี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> พี่น้อง ไต่เห็ดซองเห็ดน้ำกันพี่น้อง เบิ่งประเดิม นี่ประเดิม ดูประเดิมพี่น้องนี่ยังนี่เลี้ยงเออเฮ้ยพี่น้องนี่ เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ประเดิมด้วยเห็ดละโงกเหลืองบานพี่น้อง บานก็เอาบานก้อนเลยพี่น้องจังได๋ เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆดูจะโอ้ยพอกันตอนบานพี่น้องเถอะ นี่อยู่ในป่าพี่ตรงนี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ อยู่ในป่าก็มีอยู่ในป่าก็มี พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ย นี่เมื่อคืนนี่เห็นยากแน่เลยพี่น้อง เก็บมันกันครับพี่น้องประเดิม วันนี้ประเดิมด้วยเห็ดละโงกเหลือง ประเดิมตอนกลางคืนพี่น้อง วันนี้มาไต่ มาซองผัก ขาขาดนะพี่น้อง ฤดูกาล แห่งการเก็บเห็ดพี่น้อง ประเดิมประเดิมประเดิมใส่ตาไปโอ้ย ใส่ตาไปเลยพี่น้อง เก็บใส่ตาเก็บใส่ตา บานก็งามอยู่พี่น้องบานแข็งดีอยู่ แข็งดีแข็งดี ในกองในป่านี่พี่น้อง มันหญ้าอยู่เพิ่นนี่ ขาขาด ขาด เดิมด้วยเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลืองก็บ่แม่นเห็ดระโงกเหลืองธรรมดาพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองบาน <laughs> นะพี่น้อง เก็บยากกว่าไข่เด้อพี่น้องบาน ไข่เพิ่นยังว่าโงยเอาโงยเอาเนาะ อันนี้ย่านขากุดขาขาดไปนะพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลือง ครับพี่น้อง มาไต่ก็บ่มาไต่กะด้อกะเดี้ยดอกพี่น้อง ไต่จักชั่วโมง 2 ชั่วโมง เฮาก็สิเข้าไปหาแคมป์นอนพักผ่อน ก็คือสิรอตอนค่อนสิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ค่อนสิแจ้งก็สิออกมาไต่ประมาณตี 3 ตี 4 ไปหาแจ้งนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นเห็ดเพิ่นสิใหญ่ครับ ช่วงนี้เห็ดเพิ่นก็สิทันได้ใหญ่ ทันได้งอกปานใดพี่น้อง เพราะว่าเห็ดระโงกนี่มันสิออกชั่วโมงต่อชั่วโมงพี่น้อง อย่างน้อยก็ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่เพิ่นสิใหญ่ หรือว่าเพิ่นทันได้เกิด เพิ่นก็สิเกิดขึ้นมาตอนนั้นพี่น้อง ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่พี่น้อง ครับ เพิ่นก็เลยนิยมมาไต่เอาว่า มันสิบ่ได้บานพี่น้อง ถ้ามารอเอาตอนเช้าทีเดียวเลยก็คือสิบ่ได้จูมได้ไข่จังซี่พี่น้อง มันสิบาน ครับ นำลุ้นนำเบิ่งนำกันพี่น้องไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวไอ้ห้อยเลยพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เห็ดระโงกเหลืองน้อย บ่ใหญ่คือเห็ดระโงกขาวพี่น้อง เห็ดระโงกขาวจังสิใหญ่ เห็ดระโงกเหลืองนี่สิบ่ท่าใหญ่ดอกพี่น้อง พี่น้อง นี่เห็ดระโงกขาว โอ้ เห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกขาว พี่น้อง พ้ออีกแล้ว นี่เหลืองพี่น้อง ดอกนึง นี่ดอกนึงอ่ะ นี่พี่น้อง เหลืองเหลียวพี่น้อง เหลืองดีจัง สองดอก เก็บนำกันพี่น้อง เก็บเห็ดตอนกลางคืน <laughs> ครับ ก่อนสินอนก็มาไต่เห็ดนำกันก่อนพี่น้อง พอดีหมู่เพิ่นชวนพี่น้องว่า ขึ้นมาไต่เห็ดอีกนี่เพียงว่าซั่นว่า อากาศคือดีแท้ว่าซั่น ก็เลยขึ้นมาไต่เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ อากาศคือดีแท้ ขึ้นมาไต่เห็ดอีกแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า อะไร เอา มาก็มาตัวผู้ข้าก็มันคือกันแล้วซั่นเนาะ <laughs> จึ๊บ นี่ หมานเห็ดระโงก พี่น้อง โอ้โห เหลืองอ๋อยเลย พี่น้อง นี่มาไต่ขึ้นพี่น้อง เหมือนมามาบอยู่พุ่นน่ะ ครับ มานำกันหลายคนอยู่พี่น้อง แต่ผู้ข้าก็มาแยกออกมาไต่สองคนคือเก่าเลยพี่น้อง สองคนเหมือนเดิม นี่พี่น้อง แล้วก็แยกกันไปไต่คนละดอนแล้วยังไปนะพี่น้องเนาะ ครับ ว้าว นี่ไม่ใช่เห็ดระโงกแล้วทีเนี้ย ทีนี้เห็ดอะไร เห็ดขาเงานี่พี่น้อง ขายาวๆนี่เห็ดอะไร เห็ดเผิ่งนกยูงพี่น้อง มันขาเพิ่น นู่นน่ะ เห็ดผึ้ง เอา บ่แม่น บ่แม่นเห็ดเผิ่งนกยูงตัวนี้แหม เห็ดเผิ่งสาดพี่น้อง เพิ่นจะมีอันแนวหุ้มอยู่นี่พี่น้อง มีเหยื่อหุ้มอยู่นี่ เป็นเห็ดเผิ่งสาดพี่น้อง เห็ดผึ้งชาด ชาติไหน ชาตินี้แหละ <laughs> พี่น้อง พี่น้อง อีกสาดหนึ่งอ่ะ นี่อีกสาดหนึ่งพี่น้อง พ้ออีกสาดหนึ่งแล้ว นี่ โอ้ สาดนี่สาดใหญ่ มีสองสาดแล้วพี่น้อง มีสองสาดแล้ว สาดน้อยกับสาดใหญ่ สวยเหมือนกัน เก็บเห็ดเผิ่งสาดแล้วก็มาพ้อเห็ดระโงกเหลืองอยู่พี่น้อง เหลือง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  นี่ดอกนี่ โอ้ เป็นตาแกงดีแท้พี่น้อง บ่ต้องผ่าเนาะพี่น้องเนาะ แกงหมดดอกเลย ปานลูกชิ้นแล้วผมว่า ช้อนซดทีละสองไข่สามไข่นี่พี่น้อง สีฮ้อนๆ ได้ยำแตกปุ๊ น้ำตาแตกเลยพี่น้อง พองฮ้อนพอง ที่ไข่แหล่บ่ไข่แหล่นะพี่น้องเนาะ โอ้ย หมานเห็ดระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย กำลังสิแย้มพี่น้อง กำลังจะแย้มกำลังจะแย้ม อนุญาตเป่าสักหน่อยพี่น้อง <coughs> ขี้ดิน กำลังสิแย้มพี่น้อง ภาษาพื้นบ้านเฮาว่าจั่งใดพี่น้อง มื่นตากบ <laughs> กำลังมื่นตากบพี่น้อง กำลังสิโผล่ อีกประมาณชั่วโมงนึงนี่ บานเลยพี่น้องซ้ำเนี่ยบานเลยนี่ครับนี่ คันเฮาบ่มาเห็นก่อนนี่ บานแล้วพี่น้อง บานแล้วบานแล้ว นี่คือเหลืองบาน ขาเพิ่นก็ถมไว้คือเก่าพี่น้อง เห็ดบานเอาขาบ่ได้พี่น้องเห็ดบาน พี่น้อง เห็ดหยังพี่น้องว่า พี่น้องเพอเคออยู่ เห็ดอะไร เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน ว่าขาวดีพี่น้องดอกนี้ หนึ่งจิ้มน้ำพริกมันดีพี่น้องนี่เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เด่นขาวเด่นเหลืองเด่นแดงมาแล้วพี่น้องมาเด่นดำ นี่หนึ่งนี่ดำปื้อๆปานถ่านได้พี่น้องนี่เห็นขาวๆจังซี่ สมชื่อแท้ๆพี่น้องอีกดอกนึง โอ้ดอกนึงดอกนึงเหยียบพี่น้องเนี่ย ต้องเป็นเขาเหยียบหลายดอกอยู่ติเพิ่นเนี่ย โอ้เหยียบบ่ทันได้ถึกพี่น้อง โอ้โทษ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  เกือบเป็นเปเอดเลดเนาะนี่เนาะ เกือบเป็นเปเอดเลด สองจุ่มพี่น้อง พี่น้องอีกสองไข่หนึ่งพี่น้อง อีกสองไข่อีกสองไข่ มันขี้ดินขึ้นมาเลยพี่น้อง ไข่หนึ่ง เอ้า บ่แม่นเห็ดระโงกตัวนี้แหม บ่แม่นไข่เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดขี้กระเดียนพี่น้องนี่ เห็ดขี้กระเดียน กินได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้บ่นิยมกินเท่าใดครับ เห็ดขี้กระเดียนพี่น้อง บ่แม่นเห็ดระโงก โอ้ วันไข่เห็ดระโงก มา พี่น้อง มา ไต่นำกันพี่น้อง ไต่เห็ดนำกัน ไต่เห็ดนำกัน ส่องไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ก็มีรุ่นดีพี่น้อง มีรุ่นดี มีรุ่นดี นั่น เห็นบ่น่ะ นั่น เห็นบ่ นั่น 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 ขาวเป็นเบิ่นนี่พี่น้อง ขาวเป็นเบิ่นเลย นี่ นี่ดูต้องรุ่นนี่นะพี่น้องนะนี่ นี่รุ่นนี้มันเด็ดอีหลีนะรุ่นนี้ สองจูม นี่มันต้องรุ่นนี้ มันจังใช่ อ้ายกับน้องพี่น้อง ขาวดีวะพี่น้อง ขาวดีเนาะ แยงไฟใส่แฮงขาวดีพี่น้องเอ้ย ขาวจานพาน นี่พี่น้อง ไต่เห็ดยามมื้อคืน ผลดีเป็นจังซี่เลยพี่น้อง เห็นบ่ สะท้อนแสง นี่พี่น้อง สะท้อนแสงว่า นี่ แยงไฟใส่พี่น้องจะไปเห็นเนาะ แยงสากๆ จังสิเห็นเนาะ แต่ว่าผู้ไต่นี่แยงไฟใส่นี่ สะท้อนเลยพี่น้อง นี่สิเป็นจังซี่เลยพี่น้อง เห็นบ่ สามอันเรียงกันนี่พี่น้อง นี่ผลดีกันของการไต่คือมันสะท้อนแสงพี่น้อง นี่ สะท้อนแสง เก็บนำกันพี่น้อง โอ้ อยู่เลิกหลายว่าแม่น นั่น ขึ้นบ่หมดเลยพี่น้อง ขาดเคิ่งเลยพุ่นน่ะ น่าเสียดายเนาะนี่เนาะ ไข่นี่ด้วย ไข่นี่บ่ให้พลาดเด้อ ไข่นี่พลาดบ่ได้ พลาดไข่หนึ่งละ เรียงแถวมานี่พี่น้อง ไข่หนึ่ง อีกหนึ่งไข่ อีกหนึ่งไข่ โอ้ สองอันตัวนี้ กินนำกันพี่น้อง ไต่เห็ด สองเห็ด ปล่อยอีกแล้วพี่น้อง สองอัน สามอันพี่น้อง ไข่หนึ่งพี่น้อง อีกหนึ่งไข่ ขาวเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องอีกสามจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่อยู่นี่พี่ หมู่เดียวกันนะพี่น้องเนี่ย ได้กำหนึ่งนี่พี่น้อง เหลืองอ้อยเหลืองอ้อย พี่น้องมาเบิ่งเห็ดอีกอันหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้อันนี้คือเป็นลายแต่น้อยแท้นี่ อันนี้เห็ดหนามุยพี่น้องอันนี้พี่ว่าหวานนี่พี่น้องนี่ กำลังสิใหญ่พี่น้อง กำลังเป็นจีอยู่ เอิ้นเห็ดหนามุยพี่น้อง มีเห็ดนี่คือเห็ดหนามุย เห็ดหน้าขาวเห็ดนาแล เห็ดนามุยเห็ด นี่อันนี้คือเห็ดนาแลนี่พี่น้องนี่ บ่หรือบ่ฮอดไปเห็ดรถเห็ดนาแลก็ได้นี่ นี่พี่น้องอันนี้คือเห็ดนาแล เห็ดนาแล อันมันบ่คือกันพี่น้อง เห็ดนาแลกับเห็ดนามุยพี่น้อง อันตัวนี้คือเห็ดนามุย นั่นแหละกำลังสิเกิดนี่พี่น้องนี่ กำลังงอก นี่พี่น้องนี่กำลังงอกครับนี่ นะ พี่น้องอีกมุมนึง นี่พี่น้อง สามอันพี่น้อง ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้เฝ้ากลับขึ้นไป แคมป์ไปเต้นแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนย้อยแล้วพี่น้อง มาสิไต่มวนๆในก็มาอีกแล้วฝนก็ได้ ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ครับพี่น้อง โอ้ ฟ้าว ฝนมาเลยพี่น้อง เข้าแคมป์กันบัดนี้นี่ ครับ ฝนเซาแล้วจั่งมาไต่กันอีกพี่น้อง มันสิเปียกเนาะ ไป เข้าแคมป์กันพี่น้อง พี่น้อง ไปเลยพี่น้อง หลังจากที่เฮาพักไปฝนกะว่าสิแฮงกะบ่แฮงหรอกพี่น้อง ฝนรินซื่อๆ ครับ ฝนเซาแล้ว มาไต่ต่อพี่น้อง ไต่ต่อ ไต่ต่อ ไข่เห็ดระโงกครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาว สองไข่พี่น้อง พี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้วบัดนี้น่ะ เนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ จูม จูมก็มี บานก็มีพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้วบัดนี้น่ะ จังซี่นี่แหม มันจังเด็ด มันจังเด็ดเนาะ ต้องจังซี่ มันจังถืกใจ ดอกนี้อยู่ไกลหมู่พี่น้อง เขาหมู่ นะเนาะ โอ้ แตกดอก ไม้ ถืกไม้พี่น้อง จูมนี่พี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ดเลย ขึ้นบานนี้พี่น้อง กำลังดีเลยพี่น้องนะ หมานแล้ว หมานแล้วบัดนี้ แยงไปมาขาววาบเลยพี่น้อง ขาววาบเลย นี่ เบิ่งหมู่นี่พี่น้อง นี่ เบิ่งเก็บกองไว้ นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง จังซี่นี่แม่เนาะ เออ นี่ เด็ดๆ จังซี่ ห่วย หิวนอน ต่อยหิวนอนก็ซื่นกับหม่องพุ่นละพี่น้อง มันเห็นไปเรื่อยๆ ครับ นำเบิ่งลุ้นนำกันพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็ยังเห็นคือกันพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ เป็นตะแกรงหวานเนาะ นี่พี่น้อง จุ่มนี่ สองจุ่มนี่พี่น้อง ย่างงามเลย พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ งามคักปะ โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย งามคักแท้ คู่กันเลยพี่น้อง ดินก็บ่มี งามเนาะ พี่น้อง เห็ดละโงก เห็นละโงกขาวแล้วไม่เห็น เห็ดละโงกแดงแล้วพี่น้องบัดนี้เนี่ย เนี่ย บ่แม่นเหลืองนะพี่น้อง แดง แดงคือหงส์แล้วพี่น้อง ละโงกหงส์ เห็ดละโงกแดงแล้วพี่น้อง แดง แดงงามบ่พี่น้อง โอ้ ขาด แดงแก้ไว้ แต่ก่อนเป็นหมู่ หมู่ละต้านเลยพี่น้องนี่ ว่ามื้อนี้บ่หมานนะพี่น้อง ได้สองดอก ก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้อง แดงงามบ่ เหลืองขาวแดง พี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งหว่านหมดแล้ว ดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นสองสีเลยพี่น้อง <laughs> เป็นเหลืองเป็นแดงปานทาสีเอาเองเนาะพี่น้อง นี่แหละธรรมชาติสร้างมาสวยงามอีหลีพี่น้อง ถืกไฟนี่ถืกปลายแดงเหลืองงามอีหลีพี่น้องมึงดู ปลายแดง แต่ว่าจังสีเหลือง ได้สาบจุ่มพี่น้อง พี่น้อง พ้อเห็ดขายาวเลยพี่น้องมาที่นี่ เผิ้งนกยูงพี่น้อง ผึ้งนกยูง พี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย คันแม่นยามมื้อเว็นนี่ คือสิเห็นแจ้งกว่านี้เนาะพี่น้อง ยามมื้อคืนก็เบิ่งยามมื้อคืนเลยพี่น้อง โอ้ ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆพี่น้อง พี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งนกยูงนำกันก่อนพี่น้อง โอ้ ดอกนี้อยู่ไกลๆนะ มาไกลๆเนาะ ขวางไว้ดูพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ งามแท้ปะเนาะ เผิ้งนกยูงพี่น้อง งามบ่ งามหลาย งามหลาย มัน พี่น้อง อย่างแกไว้เลยพี่น้องบ่ มาเลยสีแดงสีแดง เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอแล้ววันนี้ เห็ดกอเห็ดกอ พี่น้อง ดอกนึง ใส่เห็ดน้ำกันพี่น้อง ใส่เห็ดน้ำกันม้วนๆอากาศ ดีๆอากาศเย็นสบายพี่น้องฝนตก ดิน ฝนตกลิ้นเศร้าแล้วเขาก็ออกมาไต่อีกแล้วพี่น้องเนาะ พ่อเห็ดหลายอันหลายอย่างเลยพี่น้อง ที่ไทยพี่น้องเบิ่งอันนี้ก็คือ สามดอกพี่น้อง ครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องแกล้งแล้วบัดที่เนี่ย แกล้งแล้วแกล้งแล้วเก็บเต้นเก็บหยังเลยพี่น้อง หอยตกต้นเตกเต้น ครับ แกล้งหูแกล้งตาให้พี่น้องเบิ่งผลงานเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องตอนกลางเต้นกลางหยังนอนกันพี่น้อง ดังไฟ ครับบรรยากาศสุดยอดอีหลีพี่น้อง
ไปหาดอกเพชรไทย
คุณผู้เพิ่น ท่านไงเพิ่นมันหมานเพิ่นได้เป็นตาแล้ว ผูกเปียนอนพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้พี่น้องได้เวลางูโค้งอวยเมื่อแล้ว จากที่เฮามาพักแรมไต่มื้อคืนนี่พี่น้อง ไต่มื้อคืนก็ได้ไต่ข้าวหนึง ฝนก็ตก ครับก็มาเข้าแคมป์ แกล้งออกมาก็มาหาอีกหน่อยหนึงพี่น้อง หมู่ที่มานํกันกะพอแกล้งออกมากะไปไผไปมันพี่น้องจักอยู่ไส จักอยู่ไสครับตอนพักกับพักน้ำกันละพี่น้อง พอแกงออกมาแล้วก็ไปหาไผหามันอีกครับ มาเบิ่งผลงานเฮาพี่น้องเบิ่ง ดูดะ เห็ดละโงกพี่น้อง ได้สองตาแต่ว่าตาก็เป็นตาแม่กับลูกพี่น้อง <laughs> ตาหน่อยตาไงพี่น้อง แม่กับลูกมาสองคนได้สองตาคือเขาแต่ว่ากับตาหน่อยตาไงคือว่าละพี่น้อง ครับจังไดกะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาจักหน่อย ครับพี่พาได้พี่พาพี่น้องมาหาอีกพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพ่อไว้แค่นี้ก่อนครับครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าไข่ พี่น้องครับผมสวัสดีครับ